มาเก็บเห็ดจ้ามือนี้ เก็บเห็ดอยู่ป่าอยู่ค่า นี่จ้า ดอกใหญ่อยู่ นี่ ได้จัก สองสามดอกนี่ละจ้า สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Milin Channel นะคะ มือนี้สิพามาเก็บเห็ดจ้าพาเพื่อนๆมาเก็บเห็ดเด้อ นี่ค่ะบรรยากาศอันนี้คุณแม่ กำลังเคลียร์เห็ดอยู่จ้า ป่านี้มาเก็บตั้งแต่เดือนมิถุนาจ้ะ มาเก็บตั้งแต่เดือนมิถุนานี่เดือนกับเดือนตุลาละค่ะเห็ดยังมีอยู่เห็ดขาวค่ะ เห็ดขาว ดอก แต่ดอกบ่ใหญ่ค่ะดอกใหญ่ดอกน้อย นี่จ้ะ ดอกใหญ่ดอกน้อย พอได้อยู่ค่ะ เดี๋ยวสิพาเพื่อนๆย่างย่างไปเก็บเด้อจ้ะเด้อ ดอกใหญ่อยู่ นี่ ได้จัก สองสามดอกนี่ละจ้ะ แม่ สุดเก็บเห็ดจ้ะ
เบิ่งเอาโลดสุด
มากับคุณแม่ นี่ค่ะอยู่ในป่าอยู่ค่ะ
โอ้ยดอกนี่คือดอกน้อยแท้วะ
เห็ดขาว
อืม
นี่จ้าเห็ดมันจะอยู่น้ำ นี่ค่ะ เห็ดอยู่ในป่าอยู่ค่ะ นี่ค่ะต้นอยู่ค่ะ อยู่นั่นจังสีค่ะบ่หกดอกจ้า เห็ดอยู่บ่หกอันนี้ได้สองดอก ออกเป็นหมู่ค่ะ ออกตั้งแต่เดือนมิถุนาพุ่นค่ะจนเดือนนี้เดือนกันยาเรายังออกอยู่จ้ะฝนกระตก เก็บใส่ ตะกร้า นี่ค่ะ บรรยากาศค่ะ เห็ดเกิดอยู่ในป่าอยู่ค่ะ นี่ค่ะมันกับบ่หกค่ะป่าอยู่ค่ะเพิ่นบ่หกเลย นี่จ้ะ บ่หกปานใด ได้อยู่บ่แม่
ได้มองแล้วดอกสองดอกนี่ละจ้า
เป็นจังใดเด้เอามาเบิ่งดูดอกใหญ่บ่
โอ้ ดู ดอกน้อย
เออได้เบิ่งดูอยู่ตะกร้า
หากะมา
อยู่โอ้ได้แต่ดอกน้อยๆป้านี่
ป้านี่หากะเขา ได้แต่ดอกน้อยๆ
จ้ะ การหาเห็ดของคนอีสาน <laughs> เคี่ยไปจ้ะจักเคี่ยสุหมองสุหมอง เคี่ยจ้ะนี่ละปลา ปลานี่ละจ้ะออกหลายกว่าหมู่ เป็นเห็ดขาวจ้ะอยู่บ้านเอิ้นเห็ดขาวขาว เกิดแต่อยู่ในป่าอยู่ค่ะ นี่จ้ะ ในป่า นี่
นี่อีลาดอกนี่งามงามลูก
เดี๋ยว
ใช่ไหม
แป๊บหนึ่งเด้อ ทาข่อยก่อน
โอ้มาดอกงามแต่ดอกนี่
ดอกงามอยู่จ้ะดอกนี้ นี่เดี๋ยวเอา เอาใบใหม่ออกก่อน
โอ้ดอก
นี่ค่ะได้เบิ่งดู เบิ่งน้ำแน่แม่ให้เพิ่นเบิ่งน้ำ ได้
นี่เด้ โอ้ดอกน้อยมันปกไว้ดอกนี้
นี่บ่
ดอกน้อยปกไว้ดอกน้อยปกไว้ถ้าจะมาเอามือแรงโอ้ดอกนี้เอากันเด้อสองดอกนี่ เอาก่อนพอได้ปน คนมันหลายมัน เอาไป เอาถือเอากระตาเอาไม้บ้านี่ โอ้ได้สี่ดอกล้อน
เอาหาอีกดูเพื่อมันมีหลายพอสิได้พอแกงบ่ ไปจ้ะ ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆเบิ่งเลยจ้ะ
นี่เด้ออีหลานี่ดอกนึงนี่เด้อ นี่ดอกนึง
นี่ค่ะ
ให้เอา ดอกเทาบ่นี่ โอ้ดอกเทา เอาอยู่บ่เทาปานนี้ ว่าจะเฮ็ดแนวเป็นหยัง
นี่ค่ะ ได้สองดอก
ปลาเดียวนี่บ่แม่ นี่ปลาเดียวนี่นะมันหางใหญ่แม่จ้า ใหญ่ลงไปพูนสุดทางพุ่น จ้า สุดท้ายสุดช่องสุดตะเวนออกตะเวนตก คอยเก็บไปแล้วก็ได้ดอก โอ้ยข่อยอยากให้เจ้าไม่เห็นมั้งอาทิตย์ก่อนๆนี่คนบ่มีเก็บเอาว่าสั่น จ้าละมาโลดมันก็เป็นห้างๆจังสิล่ะ อืมโอ้ยที่แรกออกมันบ่หึมันบ่ซุ่มปานนี้ มันแห้งเนาะมันละเกิด เดี๋ยวนี้ฝนมันเล่งมันแรง ดินมันอยากเย็นแน่ละ
ทีนี้ก็ว่าบ้านเราหลวงมันไม่เก็บก็ไม่บอก
เออบ้านหลวงหลวงเขาเจ้ามาเก็บดีดีมาพอกันอยู่ประจำ เจ้าเก็บเมื่อขาย
อืมเขาเจ้าเก็บไปขาย
ผู้ลางคนเขาเจ้าก็บ่กิน
เขาได้ถามเขาเจ้านะ ที่ว่าไปเก็บ
บ้านคอยเมื่อเช้าเขาเจ้าก็เฮ็ดถุงละห้าสิบห้าสิบสี่สิบห้าสิบ เจ้ามาแตาเช้าๆหูยคนบ่มีมันได้เนาะ สวยป่านนี้คนมันหลาย เอ้ยหลานนี่ดอกนึงมาเอาอยู่บ่ดอกนี้หน่อยก็สิแล้ว
เอาจ้าเอาสุดอก <laughs>
ดอกน้อยโพด
นี่เด็ดจ้ะ ดอกน้อยๆนี่
ถ้ากระพ้นจากดิน
นี่จ้ะ นี่ น้อยซ้ำนี่มันกำลังเกิด นี่นี่ค่ะ น้อยๆนึง หาไม้เคลียร์ นี่จ้ะ บ่หกดอกย่างย่างไปเดี๋ยวก็เห็นค่ะนี่ ปลาบ่หกด้วยคนมาเก็บเห็ดหลาย นี่แต่พี่น้อง พี่น้องมาเก็บเห็ด
แสดงว่าทางนี้บ่มีแม่ลูกโค้งไปพุ่นบ่
อืม
โค้งข้างหลังเฮาบ่
โค้งไปที่เฮาได้บ่ เออ ปะเฮา ย่างกลับขึ้นจ้ะทางนี้บ่ค่อยมี นี่จ้าเห็นอีกแล้วดอกหนึ่ง
โอ้ตาดีเว้ย
อืม นี่ค่ะ จ้ามื้อนี้มาพามาเก็บเห็ดแล้วก็สิเมื่อบ้านกันเด้อจ้าเด้อ ลากันแค่นี้เด้อจ้าเด้อบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย